นิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ว่าโควิดตัวร้ายทำให้เราไม่ได้เจอกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ ยังไงนะคะครูเตยก็ยังจะมาสอนเด็กๆ ผ่านทางออนไลน์นี้นี่เองนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับตัวเลขและจำนวนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนตัวเลขและจำนวนนะคะครูเตยมีเพลงตัวเลขง่ายๆ มาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10 มีทั้ง8และ9 10 จำให้ดีจำให้ดี ง่ายไหมคะเด็กๆอ่ะรอบนี้นะคะ เรามาร้องพร้อมกันทั้งเด็กๆ แล้วก็ครูเตยนะคะ เดี๋ยวครูเตยจะนับ 1 2 3 แล้วเราเริ่มร้องพร้อมกันนะคะเด็กๆ 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10 มีทั้ง8และ9 10 จำให้ดีจำให้ดี เย้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กพร้อมที่จะมาเรียนรู้เทคนิคการนับตัวเลขหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เลข1ค่ะ เลข1มีเทคนิคการจำก็คือ เลข1เสาธงค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ เลข1เสาธง เลข2หัวตะขอ เด็กๆพูดตามครูเตยหนึ่งรอบค่ะ เลข2หัวตะขอ เลข3มีหยักตรงกลาง เด็กๆพูดตามครูเตยหนึ่งรอบนะคะ เลข3มีหยักตรงกลาง เลข4เก้าอี้ขาหัก เด็กๆพูดตามครูเตยอีกหนึ่งรอบค่ะ เลข4เก้าอี้ขาหัก เลขต่อไปนะคะ เลข5เลข5มีหลังคาค่ะ เลข5มีหลังคา เด็กๆพูดตามครูเตยหนึ่งรอบค่ะ เลข5มีหลังคา เลข6หัวลง เด็กๆพูดตามครูเตยหนึ่งรอบค่ะ เลข6หัวลง เลข7แขนอ่อน เด็กๆพูดตามครูเตยหนึ่งรอบค่ะ เลข7แขนอ่อน เลข8ไข่แฝด เด็กๆพูดตามอีกหนึ่งรอบค่ะ เลข8ไข่แฝด เลข 9 หัวขึ้น เด็กๆพูดตามอีกหนึ่งรอบค่ะ เลข 9 หัวขึ้น เลข 10 มี 1 กับ 0 เด็กๆพูดตามครูเตยอีกหนึ่งรอบค่ะ เลข 10 มี 1 กับ 0 ค่ะเด็กๆ เทคนิคการนับตัวเลขของครูเตยไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูเตยเชื่อว่าเด็กๆของครูเตยทำได้อยู่แล้ว อ่ะเอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราได้ตั้ง2อย่างก็คืออะไรบ้างคะ เพลงตัวเลขใช่ไหมคะ แล้วก็เทคนิคการนับตัวเลข ช่วงที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกฝนตัวเองนะคะ ในการนับตัวเลขหรือร้องเพลงตัวเลขให้ได้นะคะ เพราะว่าครูเตยนะคะ จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำค่ะ แบบฝึกหัดของครูเตยในรอบนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับตัวเลข ถ้าเด็กๆ อยากรู้นะคะ ว่าจะเกี่ยวกับตัวเลขยังไง เด็กๆ อย่าลืมเปิดแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ และเดี๋ยวครูเตยนะคะ จะอธิบายวิธีการทำแบบฝึกหัดของครูเตยให้เด็กๆฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเตยก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะกับเด็กๆนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่อ๋อเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าออกไปข้างนอกเราจะต้องสวมแมสแล้วก็ล้างมือให้สะอาดล้างด้วยแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีโรคอะไรนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ โรคโควิดกำลังระบาดนะคะเตยอยากให้เด็กๆของครูเตยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับวันนี้นะคะครูเตยลาไปก่อนนะคะ เด็กๆบ๊ายบาย